พี่เจนมีร้อยหนึ่งพี่เจนให้แม่สิบ
อืม
อืม
อีกเก้าสิบพี่เจนยังมีบ้านมีเงิน
อืม
ก็คือพี่เจนยังมีเหลือใช้ แต่ว่าในบางครั้งคือหนูมีสิบหนูก็ให้แม่ไปทั้งสิบ
อา
กัน
เป็นยังไงกันบ้างสองคนเขาได้คุยกันบ้างไหม
ก็หนูว่าตอนนี้แบบเหมือนมันใช้เวลามาสักพักใหญ่แล้วกับเรื่องที่เกิดขึ้นก็
อืม
เร็วๆนี้เขาพี่เจนก็น่าจะคุยกับแม่ เพราะว่าตอนนี้แม่ก็อยู่กรุงเทพ
อืม
ใช่ครับ คือเหมือนแม่อยากมาช่วยเลี้ยงหลานด้วย
อะฮะ
อืม
เพราะว่าตอนนี้พี่ยิวก็ไม่อยู่ แต่ว่ายังไม่รู้ว่ายังไงกันดี
อา
สองคน <laughs> คือหนูอยู่ตรงกลาง ใช่ครับ หนูเป็นคนที่แบบเหมือนอาจจะคอยส่งข่าวพี่เจนฝากมาบอกแม่อย่างนี้แม่ฝากบอกพี่เจนอย่างนี้ประมาณนั้น
ครับ การเป็นคนกลางมันอึดอัดนะแล้ว
อืม
แล้วใจเรามันอยากให้เรื่องเนี้ยมัน <tsk> มันไปจบที่ตรงไหนแบบไหนดี
อืมอึดอัดนิดนึงครับคือเราอึดอัดตรงที่ว่าแบบทำไมเราต้องมาอยู่จุดนี้ด้วยจริง
ครับ
ๆ แบบเขาสองคนก็
อืม